สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดาพารวยนะคะ วันนี้ดาพารวยก็ได้เดินทางมาที่บ้านแม่ครูหอมหวนนะคะ ก็ได้มาตามหาแนวทาง หาตัวเลขเด็ดๆมาฝาก FC ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวดาพารวยจะ พา เข้าไปหาแม่ครูหอมหวนกันนะคะ ก็รอติดตามรอรับชม ไปพร้อมกันกับดาพารวยนะคะ
ว่าเหมือนว่าเล่น แต่ต่อใครมาแบ่งเขาตองละ15 บาทเหมาหมดพอว่าที่ให้เขา315เขาว่า350จังที่ได้เขาว่า
อืม
น้องว่างามอะไรเขาว่ารถ เอ้ยมาขี่ได้แท้พอว่า ต่อจังไหนเขาว่าอยากรถให้ แต่ว่าก็เอาคือเขา ต่อบ่ได้ ได้350เขาก็เอาคือเขาเพราะเขาเอาไปชื่อๆนั่นว่า คือแค่หาเพิ่นไปต่างว่าอะไร งั้นว่าอื่นว่าอยากเราได้อยากต่อคนเด่นชื่อๆ
ครับผม
เอ้าเพราะมันมวนไปตั้งแต่ พ่อเป็นคนมักมวนเนาะ พ่อก็ต่อเล่นไปได้ก็เอาบ่ได้ก็เอา ว่าคักมาแน่เนาะ ไปเมืองลาว บ่ได้ได้ แต่350แล้ว รถมาได้ดักอีพระเอ้ย มันหาง่าย มันแหน่ง่าย ตั้งแต่นี้ก็ขายถือพอแห้งเราเหลือ15 บาทนั่นนะ เขาว่าจะถือเนี่ยอีนั่งหนักหรอก แต่นี่ก็ขายถือพอแห้งแล้วถือคักถือแม่15 บาท
อืม
เขาว่าจังถือดิ
ขายถือกับมันมาปู15 บาท
เขาว่าเขาขายถือคักถือแม่แบบนี้ พ่อไปต่อกวนเขาทื่อๆนั่นว่าไปทัน ได้ก็เอาบ่ได้ก็เอาคือเขา มันเป็นจังทัน มาในช่วงวันที่1 บาท เว่าเรื่องพระถังกระจาย เจ้าพระถังกระจายคือองค์บักนั้น ไงคักไงไงอีหลีนะ นะ ให้จังไหนที่คืนไป บ้านนี้พญานาคในว่า พญานาคในไปที่แล้วเลย
ครับผม
เพิ่นว่า ขั้นใดเร็วๆนี่ก็เอาคืนเร็วๆนี่ลูกว่าสั่นว่า
อืม
ครับ
อยากให้เอาคืนเร็วๆดูดิ
เพิ่นก็อยากขึ้นคือกันเนาะปู่
เพิ่นอยากคืนมากเลย
อืม
ได้ขอบุญบารมีปู่อนันตนาคราชขอได้ไหม ขอบุญบารมีส่วนนี้เพิ่นว่า ขอบุญบารมีส่วนนี้มาช่วยสร้างทางพุทธศาสนา เอาองค์พระขึ้นว่าสั่นว่า เพราะว่าถึงเวลาแล้วเพิ่นว่า ถึงเวลาแล้ว เพิ่นก็ได้เขียนให้ เขียนไว้ว่า945
อืม
เพิ่นเขียนสลักหลังไว้ไหม
โอ้ครับ
ของ
หลัก
ผม
พระสังกระจายอยู่ด้านหลังนะลูกเด้อ
หลัง ค่ะ
ไปช่องเบิ่งข้างหลังก็ได้
โอ้ของพระสังกัจจายมันบ่ปูนี่
แม่ง
อยู่ด้านหลังพระสังกัจจายโอ
ไปช่องเบิ่ง้
ค่ะ
ไปเมื่อนี้เห็นมือนี่
ลูกหูแล้ว
ไปมาเอื้อมเห็นมืออื้อ
ก็เป็น
อืม
ไปมาที่หนึ่งเห็นจากผาก
โอ้
มาคักมาไหน
ไปวันที่หนึ่งคุณแล้วปู
ไปย่างไหนเห็นย่างไหน
ไปวันที่หนึ่งคุณแล้วปู
ไปว่าที่หนึ่งหวังมันจากเนาะ
จากผัก
อืม
แม่งอีหลี แม่งอีหลีได้พันป่าเพราะมันพอเบาหนึ่งพอเบาจริงจังไหม
ครับผม
พอเบาที่เรียกเป็นการเป็นงานนี่
ว่าสิ
อืม
เป็นการเป็นงานเอาสมมติว่าต้องบันทึกคุณได้ เอาไว้เข้ามาด่าได้
คือแล้วปู
เบาความจริงเลยเนี่ย เบาได้เบาเล่นเลยว่ามันของเบาเล่นได้
ครับผม
ของเบาอีหลี เพิ่นว่าจังหันอีหลีเนี่ย พ่อเอาว่าไปตามเพิ่นน่ะว่า แต่ว่าชวนสองโตมามือแพ้แหวกแต่พ่อ
อืม
มือนี่เดี๋ยวมันเกี่ยวกันบ่กับบ้านที่หนึ่งก็อยากเกี่ยวดูพ่อว่า ขั้นเกี่ยวแต่ที่เฮ็ดจังได้ พญานาคที่เฮ็ดจังได้ พญานาคเกี่ยวของบ่ พญานาคก็มีส่วนเกี่ยวของคือกัน เอ้าจังว่าบอกยากเว้ยนะจ๊ะ บอกยากบอกท่าอีหลีพ่อก็ว่ายากคือกัน ว่าบอกยากบอกมือนี่ถ้าเป็นหยังล่ะ องค์พระนั่งไว้อยู่หันว่าให้บอกว่าจัง รอสักเดียวว่าจันว่า อ้าวว่าอีกแล้วว่าจันว่า จังแม่นบอกยากบอกท่าน้องอีพ่อกระได สิว่าจังไรกับว่า สิได้ไปเที่ยงโชคเที่ยงดวงว่าฉันจมว่าฉันผู้รังคน จมให้พ่อน่ะ ยังไม่ถึงเวลา บ้าอีกละว่าฉันว่า
อืม
ได้แต่มือคือนิ้วเดียวผู้ใดที่หูจักว่าฉันเขาจมให้พ่อแล้วดิ
อืม
รออึดใจเดียว เหลือเพียง1 วัน
อืม
ครึ่ง เดี๋ยวก็ได้คำตอบ คำตอบสุดท้าย
เดี๋ยวหมดเกินไป
เดี๋ยววันครึ่ง ได้ยุดอกได้ยุดอกจะใจห้อนบอกว่าเนาะ ได้แท้แน่นอน
ปู แล้วไม่เท่าปูชีพขาวเบื่อเลยครับ
ไม้เท้ากายจิตไม้เท้ากายจิต
ครับผมที่นอนอึงดึงอยู่บนปู
นั่นแหละ เพราะมันเป็นอย่างนั้น
ครับผม
มันถึงได้ชี้ขึ้นมันเป็นอย่างนั้นแหละ
อืม
มันเกี่ยวกันไปอย่างนั้นแหละเดี๋ยวพ่อจะบอก
โอ้ครับผม
ใจเย็น บาทนี้เอาตัวนี้ไปเชียงทะกันทั้งวันนี้แล้ว
เสียงอีกแล้ว
945
โอ้ 945
โอ้ กระตัวเก่าตัวปูนี่
ให้เอาไปเชียงไว้
ครับผม
จะเชียงดีได้ด้วยมันหาบ่เห็น ไปนอนตั้งจิตภาวนา ไปว่าว่า ผู้ขาที่ได้ช่อยทาง เอาผ้าทั้งกระจายขึ้นมา คันออกตัวนี้อีหลีเรียบร้อยเขาว่า
สาธุปู่
ต้องไปเลยว่าท่านว่า
ตรงไปเลยเนาะครับเนาะ
ตรงก็ตรงถ้าตัวอาเพิ่นบอกว่าตรงเนาะ
ครับผม
จักใส่พ่อว่าจังไหน ส่วนไม้เท้าก็ได้ฉีดรอก่อน
<laughs>
รออีกไม่นาน
นอนนอนไม่หันก่อนนะปู่
เอานอนแหวนลงงงงเด้งเด้งไว้ว่า ถือไปดู
โอ้
อืม
ถือไปเรียบร้อย จังว่ากินน้ำบักพร้าวมันคือเป็นจังที่พ่อก็ยังสงสัย พ่อก็ยังไม่มีคำตอบคือกัน
อืม
ต้องรอไป รออีกสักคน ไข่มดแดงจังไรก็ได้กิน ไข่มดแดงใครจังไรก็ได้กินเด้อ
ครับผม
รออีกอึดใจเดียว ใจว่าขาดแท้แน่นอน
<laughs>
อดเอาทักตัว
ว้าย
ว่าจังไรเอาว่าทุกตัวว่านี่
<laughs>
ใกล้ถึงว่าแล้วพ่อใกล้ถึงว่าทุกตัวแล้วว่าทางว่า ใจเย็นพ่อเขายังว่าใจเย็นเย็น ใจเย็นไว้ก่อนเดี๋ยวก็ได้ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น มานั่นเกินรอ
ครับผม
ได้ทุกผู้ทุกคนนั่นน่ะคัดชื่อถือนั่นน่ะ
<laughs>
มันอย่างนั้นมันถือว่าถือนั่นน่ะพ่อ
ปูก็บอกว่ามันถือตัว
ก็บอกเราว่าถือนี่แหละ พ่อไม่ได้บอกเราว่าผิดนี่แหละ
อืม
พ่อก็บอกแล้ว945มันเป็นของมันเป็นคำสั่งของเขา มันเป็นคำสั่ง รู้จักว่า ได้เยอะหรอกได้เยอะหรอก ให้จังไหนก็ได้ให้จังไหนก็ได้
ครับผม
แต่ว่าชวนของพ่อที่ว่าอีกเพียงนึง
อ้าว
จังรอฟังของพ่อนี่
โอ้
ของพ่อจังรอฟังเนาะที่เอาแขนแขนมาแม่น
ครับผม
แขนแขนท้องตัวนะ
ครับครับ
เอาแขนแขนคืออีนางสมพรแขนแขนนั่นไหมท้องตัวนั่นไหม
เออได้สั่นละปู
เดี๋ยวจะจัดให้เดี๋ยวจะจัดให้ใจเย็นๆอันนี้ ปู่เพิ่นบอกนี่
ครับ
ปู่อนันตนาคราชเพิ่นฝากบอกว่าจ้ะ
อืม
อยากเอาผ้าทั้งกระจายขึ้นมาเก้าที่หาผ้ากระจายเบื้องเราก็อยู่ทั้งหลังมาจ้ะ เพิ่นบอกว่าตั้งทันละ
ครับผม
แต่ว่าชวนของพอตั้งหาก มันเป็นชวนไผ่ชวนมันดิ
อืม
ว่าแม่มาถึงว่ารวมกันว่าอะไรสิ คนละอย่าง เพิ่นเบาบ่ได้กับพ่อเบาได้นั่นเอง พ่อก็เป็นผู้บอกจัดตัวแม่นบ่ฉัน
ครับ
พ่อว่าเมื่อยบ่พ่อเบาเมื่อมือเมื่อเป็นบ่เมื่อยติ
<laughs>
เบาได้เมื่อมือเมื่อเป็นเมื่อยวางไหนว่าไม่วางเมื่อย พ่อกับบ่เมื่อยร่างชอบเขากับบ่เมื่อยคือกัน เบาได้เมื่อมือคือกัน
อืม
มันบ่เมื่อยหรอกเพราะมันปวดขาเขาอ่ะ
อืม
มันก็หักบ้างละสังขารของมนุษย์
ครับผม
มันก็เป็นจังทันละ แต่ผู้นั่งฟังพ่อก็ยังปวดขานั่นนี่แม่นบ่ฉัน
อืม
แต่พอว่าเมื่อยไอ้นั่งว่ากาว่าเมื่อย พอเขาว่าเป็นบ้าได้พอว่าจังว่า บ้าที่ท้อว่าพ่อเป็นบ้า ขั้นเป็นบ้าได้ทางวัดทางบ้ากับพ่อเป็นบ้าอยู่นี่เนาะ
ครับผม
แม่นบ่
อืม
ขั้นเป็นบ้ามีโรคมีราคีกับพ่อเป็นบ้าคือพ่อว่า ดีก็ยังไม่ตรงอยู่ดิ
อืม แม่นปู
บ้าที่ท้อเขาว่าอีนั่งว่าคือผีบ้าว่าทางว่า มันคือผีบ้าแท้แม่คือทำไมคือผีบ้าจังว่าทางว่า ผีบ้าได้ทางวัดก็เอาแล้วนะลูกเนาะ ผีบ้าได้พาคนทางวัดทางว่า ผีบ้าได้พาคนทำความดีก็เอาแบบ ดีกว่าเศรษฐีไม่มีตาเลย แม่นบ่ค่ะ ผีบ้าได้ทางความดีผีบ้าได้พาคนทางคนกอ คุณดาวบอกอชาราเป็นกุศลอันยิ่งนั้น พ่อเป็นบ้าอยู่นี่พ่อว่า อีนางนางน้อยกับพ่อเป็นบ้าอยู่ ผีบ้าผ้าฉาง
ย่อมย่อมอยู่ปูว่า
ผีบ้าผ้าฉางดีอยู่นี่นะดีก็คนดีดีแต่คน
ว่าแบบนี้ว่าดี ดีก็ต้องดีบ่ได้ปู
พูดได้แต่ทำไม่ได้ ผู้ว่าบ่ท่านจักบาท ผู้ตีนั่นตีนี่ว่าท่านเขาจักบาท แต่ผู้มีใจกุศลเขาบ่ได้ว่าเร็วเขาเฮ็ดเลย ไม่อยากได้หน้าได้ตา เฮ็ดด้วยใจใช้ทักท่าใจบริสุทธิ์ พ่อก็เห็นคือเก่า ว่าเอ่ยชื่อเอ่ยนามพ่อก็หูคือเก่าการกินการทานนะลูกเด้อ นั่นล่ะ มันจะเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ การศึกษา บอกเป็นนัก ผู้ใดบอกก็ตามเขา เราไม่สน เพราะว่า พ่อมวนกระดอพ่อผ้ามวนกระดอ รางวัลที่หนึ่งเอาแคนมาเป่าเลย เอาแคนมาเป่า อ๋อละโลเก่า ว่าคือเก่าน่ะ
โอ้ยยังอยู่
ฟ้อนไทยคือเก่า
ครับผม
ฟ้อนม่วนคือเก่าให้จังไรกับม่วนให้จังไรกับม่วน แล้วแต่ไผที่ว่าพ่อเป็นว่า พ่อก็สิใช้ผ้าทะโยฟ้อนคือเก่านั่นล่ะ จังไรจังกาว่าพ่อรอกะดอก พ่อผู้ดีผู้งามกะดอกมาเต้นไทยกับพ่อแต่น้ำผู้ว่าพ่อเป็นว่า
อืม โอ้สู่ปูไว้แล้วครับอืม
ชูว่าได้ดอก
อืม
มดโลกว่ามีผู้ชูได้ ขั้นแน่จริงมาเต้นไทยกันลูก
อืม
มาเต้นไทยกันแล้ว